สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ผมแอดมินโจนะครับ channel รับมือภัยพิบัติเป็นผู้อยู่รอดนะครับ อันนี้จะเป็น EP ที่2นะครับ ที่จะมา พูดเรื่องการรับมือภัยพิบัติเนาะEP ที่แล้วนะครับ พูดไปถึง ภาพรวมๆเนาะว่า จะรับมือกับมันยังไงบ้าง การจัดกระเป๋าคอนเซปต์ในการจัดนะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำ ในทุกๆวันเนาะ ควรจะทำอะไรบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่1ก็ไปดู EP ที่1นะฮะ ส่วน EP ที่2เนี่ยต้องการจะมาพูดถึงทักษะนะครับ ทักษะที่จำเป็นต่อการ ดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์ที่เกิดภัยพิบัติ หรือ ภัยทางธรรมชาติ ภัยสงครามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ เป็นภัยคุกคามนะฮะ ต่อชีวิตคุณนะ ต่อครอบครัวของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วม สึนามิ สงครามโลก สงครามนิวเคลียร์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดไหม แต่ว่า อย่างที่บอกครับ มันเป็นการเตรียมตัวนะ อาจจะฟังดูโอเวอร์ หรือว่าบางคนอาจจะบอก เฮ้ย เวอร์ มันจะเป็นอะไรขนาดนั้น มันไม่เกิดก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณก็ได้เปรียบนะครับ แต่อย่างธรรมชาติเนี่ย อย่างที่เกิดบ่อยๆในบ้านเรานะครับ ที่เห็นบ่อยๆสุดเลยก็คือน้ำท่วม เนาะ มีน้ำท่วมแทบจะจริงๆก็คือทุกปีแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบางพื้นที่นะฮะ ภาคใต้ ภาคกลาง อยุธยา อ่างทอง อะไรเงี้ย น้ำก็ไหลมาทุกปีนะ กรุงเทพก็จะมีหนักๆเป็นบางปีนะครับ เนาะ แต่ผมจะพูดถึงทักษะรวมๆนะฮะ มีทั้งหมด 15 ทักษะนะครับ ที่จะแนะนำวันนี้ ทักษะที่จะแนะนำนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเรียนรู้มันทีเดียวนะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ผมเองก็ บอกได้เลยว่าบางอย่างก็ไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเหมือนกันนะครับ ทักษะแรกนะครับ เรื่องของการรักษาความปลอดภัย การรักษาความปลอดภัยคืออะไร การรักษาความปลอดภัยทั้ง ตัวบุคคล ทรัพย์สิน เคหสถานนะครับ คุณจะรักษาความปลอดภัยตัวเองได้ยังไง แน่นอน ถ้าหากมีภัยคุกคามกับตัวคุณ คุณอาจจะต้อง มีการต่อสู้ นะครับ มี การจัดการป้องกันบ้าน นะครับ คุณจะต้องทำยังไง สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝน หรือแม้กระทั่ง การ ต่อสู้กับโจรผู้ร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ บางคนบอกว่าโทรศัพท์แจ้งตำรวจสิแต่ถ้าในสถานการณ์ฉุกเฉิน คุณต้องรับมือก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาได้และสมมุติว่าถ้ามันเป็น ภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบรุนแรงแล้วกัน คนอดอยาก ขาดอาหารและน้ำมันก็จะมี ความเห็นแก่ตัวอะไรหลายๆอย่างคุณก็อาจจะ โดนปล้นโดนอะไรก็ได้นะครับในพูดถึงว่ามันเลวร้ายจริงๆนะ อาจจะโดนเรื่องอาหารน้ำเพื่อความอยู่รอดอะไรนะครับคุณอาจจะต้องปกป้องตัวเอง ปกป้องคนที่คุณรัก พ่อแม่ ภรรยาลูกใดๆก็แล้วแต่ ดังนั้น ทักษะเรื่องการป้องกันตัวก็ควรจะต้องมีติดตัวนะครับ แล้วไม่ใช่แค่ว่าคุณดูวิดีโอ อ๋อแล้วก็ มันจะใช้ได้เลย เจอหลายคนมาก หลายคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องฝึกเรื่องพวกนี้พวก ศิลปะป้องกันตัว martial art ใดๆก็ตาม เราเป็นคนไทย มวยไทยมันอยู่ในสายเลือด ผมถามว่าจริงหรอ คนฝึกกับคนไม่ฝึกมันต่างกันมาก คนฝึกกับคนฝึกประจำก็ต่างกันมาก คนที่ฝึกเพื่อการกีฬากับฝึกเพื่อใช้ ป้องกันตัว ฝึกเพื่อภารกิจบางอย่างฝึกเพื่อฆ่าผมบอกเลยมันต่างกันเยอะเลยนะครับ ต่างกันการกีฬาคุณก็เห็นนะสมมติมวยไทยคุณก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอ๋อก็มีเตะมีเข่ามีศอกถูกไหมครับ แต่ถ้าคนฝึกแบบโบราณจริงๆมันก็จะมีทุ่มลงพื้น จับล็อก หัก มวยไทยมีนะครับคุณอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ ทุ่มทับจับหักมีนะครับ ซึ่งถามว่า คนส่วนใหญ่ฝึกแบบไหนก็คงฝึกกีฬาก็ไปตามค่ายมวยใช่ไหมครับก็ฝึก หรือมวยสากล แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกเพราะว่าอะไรครับเวลาที่คุณต้อง เผชิญสถานการณ์จริง บอกได้เลยว่า คนส่วนใหญ่กลัว ไม่ได้มีสติมากพอ คุณอาจจะมีมือเปล่าแต่พระโจรหยิบมีดมาปุ๊บคุณอาจจะช็อตเลยก็ได้ ผมไม่แนะนำให้สู้ สู้คือวิธีสุดท้าย ทุกครั้งนะฮะ รักษาชีวิตไว้นะครับไม่แนะนำให้สู้ยกเว้น ถ้าเขาไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์จริงๆเขาต้องการชีวิตคุณ หรือเขาต้องการ อะไรบางอย่างจากคนที่คุณรัก อันนั้นมันจำเป็นต้องสู้ ถ้าเขาแค่ต้องการทรัพย์สินบางอย่างให้ได้ก็ให้ไป เก็บชีวิตไว้นะครับ แต่ถ้า สมมุตินะเช่น พาคุณขึ้นรถไปสักที่หนึ่งหรือ คุณเป็นผู้หญิงเขาพาคุณขึ้นรถไปสักที่หนึ่ง คุณจะแทบไม่รู้เลยว่า คุณจะเจออะไรบ้าง ถ้าคิดแบบเลวร้ายที่สุดสมมติว่าเป็นชายฉกรรจ์5คนพาคุณขึ้นรถไป หรือคุณเป็นผู้ชายแล้วมีภรรยา เขาพาภรรยาคุณไป อันนี้ต้องสู้ไหมส่วนตัวผมว่าคงต้องสู้ นะครับ เนาะดังนั้นทักษะเหล่านี้นะครับ ก็ควรจะต้อง จริงๆมันมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับ สอนมากมาย นะครับ ผมเองบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ผมก็เรียนลงเรียนคอร์สต่างๆเหล่านี้กับผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาแล้วกันผมจะแนะนำให้นะครับว่า ผู้เชี่ยวชาญแต่ละอย่างที่ผมไปฝึกอะไรบ้างผมจะบอกเลยว่า อาจารย์หรือพี่ที่ผมไปเรียนด้วย ฝึกให้กับทั้ง ทหารตำรวจแต่ไม่ใช่หน่วยปกติก็จะเป็นพวกหน่วยรบพิเศษหน่วยอะไรที่เขามาเชิญไปฝึก และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับในเรื่องส่วนใหญ่ผมจะฝึกในเรื่องของ อาวุธ นะครับไม่ได้ฝึกมือเปล่าส่วนมือเปล่าก็มีอย่างอื่น หรือฝึกการต่อสู้บนพื้นนะครับซึ่งกำลังเพิ่งจะเริ่มเรียนแต่ว่าโดนโควิด เข้ามาซะก่อนก็เลยหยุดการเรียนไป นะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเกิดใครเป็นคนที่ รับมือกับภัยพิบัติทั้งหลายแหล่หรือว่าเป็นคนที่ alert กับสิ่งรอบข้างระแวดระวังภัยผมเชื่อว่า ทุกคนมี EDC ติดตัว EDC คืออะไรก็คือ Everyday Carry All ใช่ไหมผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ นะครับ ส่วนใหญ่แทบจะหลักๆเลยทุกคนก็จะมีมีด ก็จะเป็นมีดพับ ก็ได้ นะครับหรือ มีดใบตายแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นจะพกพากันก็จะเป็นมีดพับ นะครับ ไม่ขอพูดในแง่ของข้อกฎหมายนะแต่พูดถึงว่าในวันที่ คุณต้องใช้นะครับมันมีประโยชน์ ไม่ได้เอาไว้ป้องกันตัวก็ได้คุณตัดของไปรษณีย์มาส่งของคุณไปส่งของไปรษณีย์คุณต้องแกะกล่องอะไรก็แล้วแต่คุณใช้ได้มีประโยชน์ ถามว่าใช้คัตเตอร์ได้ไหมอธิบายไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ถ้ามันต้องถึงสถานการณ์จริงแล้วคุณต้องฝากชีวิตไว้กับมัน ใบมันหักง่ายมากมันไม่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวสำหรับคัตเตอร์นะครับบอกไว้ก่อนนะ ส่วนมีดที่เป็นมีด tactical อ่ะมันก็จะแตกต่างแน่นอนอย่าง อันนี้คือ Spider Claw ล็อกระบบเป็น lock back แล้วก็จะมีจริงๆมีดมีระบบล็อกหลายระบบนะครับ lock back Spider Claw Exit Lock จะไม่ได้ของ Benchmade Frame Lock ก็มีหลายยี่ห้อ Frame Lock จะเป็นระบบล็อกที่แข็งแรงที่สุดนะครับ เหนือสิ่งอื่นใด ผมเชื่อว่าหลายคนพกแต่ไม่ได้ฝึกใช้มัน แบบจริงจังผมใช้คำว่าจริงจังนะ เพราะสถานการณ์จริง มันไม่ได้มาเหมือนในหนัง แล้วถ้าใครเคยฝึกก็จะรู้นะครับ คนส่วนใหญ่ ฝึก มือเดียวมือที่ใช้อาวุธ แต่ระดับครูฝึกที่ผมเจอแล้วแบบเทพๆทุกคน ฝึก มือที่สองมือซ้ายมือที่ไม่ใช้ทำอะไรมือนี้โคตรอันตรายเลย น่ากลัวกับมือที่มีอาวุธด้วยซ้ำนะครับเขาเรียกว่า live hand นะครับ สิ่งที่ผมฝึกก็มีมีดสั้น นะครับ ที่เคยฝึกไปก็ยังต้องเรียนรู้อีกนะไม่ได้บอกว่าเก่งนะ ครับนี่ก็จะเป็นมีดโฟมเป็นตัวที่ใช้ฝึกนะครับ คาราบิด เห็นหลายท่านพก เท่มาก ดูในหนังเท่ นะครับเท่มาก ควงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วปุ๊บปั๊บ ใช้จริงๆอ่ะ ใช้ได้กี่คน ผมถามจริงๆ <laughs> เอาแบบใช้จริงๆนะ ไม่เอามาควงเท่ๆเห็นควงแบบ อะไรกันคุณรู้ว่าทักษะจริงๆที่มันต้องใช้ คนใช้ไม่เป็น บอกเลยว่าโคตรเสียเปรียบ แล้วมันเป็น ระยะที่ประชิดนะครับคารัมบิดมันไม่เหมือนมีด คุณต้องโค้ชเล้งเข้าไปใกล้ๆเข้าใจไหมครับ คุณจะคุม เขาได้ยังไง เป้าประสงค์ในการ